สวัสดีครับ เฉลยข้อสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ THAI CADET ขอเริ่มที่ข้อแรกซึ่งทางข้อสอบเนี่ยกำหนดเป็นข้อที่ 71 นะครับ เดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้ฟังว่า เด็กคนนึงหมอบอยู่บนหน้าผาริมทะเลนะครับ นี่คือเขาหมอบอยู่บนหน้าผาริมทะเลเนี่ยเขามองเห็นเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาเป็นมุมก้ม สิบห้า องศาตอนแรกนะครับเขามองไปเนี่ยเป็นมุมก้ม สิบห้า องศา มองไปเห็นเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามา แล้วภายในเวลา สอง นาทีครึ่งต่อมานะครับ เรือก็เคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ เรือลำนี้ก็แล่นมาถึงตำแหน่งตรงข้างหน้าเขานะครับ เขามองอีกทีนึงเป็นมุมก้ม สามสิบ องศานะ ถ้าเรือแล่นด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อนาทีนะครับ ก็คือ หนึ่ง นาทีเนี่ยเรือแล่นได้ระยะทาง สามสิบ เมตร จงหาว่าหน้าผาเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลกี่เมตร ก็คือพี่กำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ h นะครับ เราอยากรู้ว่าค่า h เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ย เราจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบของเอ่อตัว h นะครับ คือความสูงของหน้าผานะ จากตัวผู้สังเกตการคือเด็กเนี่ยนะครับ จากหน้าผาเนี่ยถึงระดับน้ำทะเล แล้วเราสังเกตว่าพี่จะสร้างความยาวแนวราบนะฮะ ตำแหน่งแรกของเรือเนี่ยถึงหน้าผา แล้วก็ตำแหน่งที่สองของเรือถึงหน้าผา พี่กำหนดให้ตำแหน่งที่สองของเรือถึงหน้าผาเป็น แอล หนึ่ง แล้วกำหนดให้ตำแหน่งแรกของเรือไปหาตำแหน่งที่สองของเรือเนี่ยเป็น แอล สอง นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมกำหนดแบบนี้นะ เอ่อ โจทย์บอกว่าเรือแล่นด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อนาทีนะครับ หมายความว่าในหนึ่งนาทีเรือแล่นได้ระยะทาง สามสิบ เมตร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเวลา สอง นาทีครึ่งเรือก็จะแล่นได้ระยะทางเท่าไหร่อ่ะ เราก็เอา สองจุดห้า นะครับ คูณ สามสิบ เห็นไหมครับ และหารด้วยหนึ่งนี่คือหลักบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดา ได้ เจ็ดสิบห้า เมตร นั่นแสดงว่าระยะทาง แอล สอง หรือระยะทางที่เรือใช้เวลาแล่น สอง นาทีครึ่งนะครับ เห็นไหม เรือแล่นจากขวาไปซ้ายนะครับ จะได้ระยะทาง เจ็ดสิบห้า เมตร ถูกไหมครับ ต่อไปเนี่ยเรากำลังจะพูดกันถึงตรีโกณมิตินะ เราจะเอาตรีโกณมิติของมุม สามสิบ องศา และมุม สิบห้า องศามาสร้างความสัมพันธ์กันเพื่อหาค่า h นะครับ ทำอย่างไร น้องสังเกตว่ามุม สิบห้า องศาก่อนนะครับ นี่คือด้าน h ด้านตั้งเห็นไหมครับ แอล หนึ่ง บวก แอล สอง เป็นตัวนอน มันคือแทน แทนเจนต์นะครับ ของมุม สิบห้า องศา ต่อไป ด้าน h เป็นด้านตั้งนะครับ แอล หนึ่ง เป็นตัวนอนตัวเดียวก็เป็นแทนเจนต์ของมุม สามสิบ องศา เห็นไหมครับ แทนเจนต์ของมุม สามสิบ องศา แทนเจนต์ของมุม สิบห้า องศา มีค่าเท่ากับ h นะครับ หารด้วย แอล หนึ่ง บวก แอล สอง เห็นไหมครับ เราสามารถย้ายข้างสมการ เพื่อหาค่า h ตัวเดียวนะอ่าขอโทษนะครับ เพื่อหาค่า แอล หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ แอล หนึ่ง บวก แอล สอง เนี่ยจากมันเป็นตัวหารอยู่เนี่ยมันถูกย้ายขึ้นไปเป็นตัวคูณแทนสิบห้าเนี่ยมันมันเป็นตัวตัวคูณอยู่มันคูณกับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะมันถูกย้ายไปเป็นหารนะครับแล้วเราจะได้ค่า แอล หนึ่ง เท่ากับ h หารด้วยแทนสิบห้านะครับลบสองนี่คือการ ย้ายข้างของสมการธรรมดานะครับต่อไปน้องมาดูแทนเจนของมุมสามสิบองศาบ้าง แทนเจนมุมสามสิบองศาเนี่ยมีค่าเท่ากับ h หารด้วย แอล หนึ่ง ถูกไหมครับแทนเจนสามสิบองศาเนี่ยเราทราบจากรูปแบบของตรีโกณมิติคือน้องวาดรูปสามเหลี่ยมมาอ่ารูปหนึ่งนะครับมีมุมสามสิบองศาหกสิบองศาและอีกอีกมุมหนึ่งคือเก้าสิบองศา น้องดูขนาดแทนแทนสามสิบเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามนี่เราทราบอ่าหนึ่งส่วนรูทสามนะครับเราทราบ มีค่าเท่ากับ h หารด้วย แอล หนึ่ง เพราะฉะนั้น แอล หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ล่ะ แอล หนึ่ง ก็ย้ายจากตัวถูกหารนะครับย้ายเป็นคูณรูทสามจากหารย้ายเป็นคูณเช่นกัน แอล หนึ่ง มีค่าเท่ากับรูทสามคูณ h เป็นสมการที่สองน้องสังเกตว่าสมการที่หนึ่ง แอล หนึ่ง มีค่าตึ๊ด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 เป็นสมการที่หนึ่งเห็นไหมครับ R ต่อไปเนี่ย แอล หนึ่ง มีค่าเท่ากับรูทสามคูณ h เป็นสมการที่สอง สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยมันเท่ากันเห็นไหมฮะเพราะ แอล หนึ่ง กับ แอล หนึ่ง เป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราสามารถแก้สมการเพื่อหาค่า h ได้น้องก็หยิบสมการที่หนึ่ง นะมาเขียนทางซ้ายนะครับน้องหยิบสมการที่สอง มาเขียนทางขวาแล้วน้องย้ายเทอมที่เป็นตัว h ให้มาอยู่พวกเดียวกันนะครับ รูท สาม h จากทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับย้ายมาเป็นทางซ้ายเครื่องหมายเท่ากับก็เป็นติดลบใช่ไหมครับลบ L แอล สอง เนี่ย มันเคยอยู่ทางซ้ายพอย้ายมาทางขวามันก็เป็น แอล สอง ธรรมดาเป็นบวกนะครับ h เป็นสัมประสิทธิ์ตัวคูณร่วมเห็นไหมครับก็คือดึง h ซึ่งเป็น factor หรือตัว คูณร่วมออกมานะครับข้างในวงเล็บเหลือหนึ่งส่วนแทนสิบห้าลบ รูทสามนะครับเท่ากับ แอล สอง ทีนี้ไอ้แทนสิบห้าเนี่ย มันเป็นเลขตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันไม่ใช่ตรีโกณมิติที่หาง่ายๆ แทนสิบห้ามีค่าเท่ากับไซน์สิบห้าส่วน cos สิบห้า ถูกไหมครับแทนเท่ากับไซน์ส่วน cos ซึ่งไอ้ไซน์สิบห้าเนี่ย มันมีค่าเท่ากับไซน์สี่สิบห้าลบสามสิบนะครับมันจะไปเข้าสูตร sin A cos B ลบ cos A sin B น้องก็ต้องได้ sin สี่สิบห้า cos สามสิบลบ cos สี่สิบห้า sin สามสิบแล้วน้องก็คิดออกมาเป็นเลขนะฮะ cos สิบห้าก็คือ cos สี่สิบห้าลบลบสามสิบนะครับก็กลายเป็น cos A cos B ลบ sin A sin B ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นเลขเช่นกันเพราะฉะนั้นแทนสิบห้ามันเท่ากับเลขที่ได้จาก sin สิบห้าหารด้วยเลขที่ได้จาก cos สิบห้านะครับอันนี้ทุกคนจะต้องไปหัดทำมานะ นะครับก็จะได้แทนสิบห้ามีค่าเท่ากับ วงเล็บ รูทรากที่สองของสามลบหนึ่งนะครับวงเล็บปิดทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสองนะครับน้องได้ค่าแทนสิบห้าแล้วน้องเอาแทนสิบห้านะครับไปแทนตรงนี้ไปแทนค่าตรงนี้นะครับน้องจะได้หนึ่งหารด้วยตัวเลขที่เป็นเลขของแทนสิบห้าลบ รากที่สองของสามถูกไหมครับ แอล สอง น้องทราบแล้วเพราะว่า แอล สอง เนี่ย เพราะว่า แอล สอง เนี่ย มันคือระยะ เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ที่พี่คำนวณไว้ อ่า เราเรากลับมาดูนะครับ แอล สอง เนี่ยเราได้ เจ็ดสิบห้า แทน แทน สิบห้า องศาเราก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาค่า h ได้นะครับ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า หารด้วยเทอมแรก สอง ส่วน เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง ทั้งหมดกำลังสอง ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับ ซึ่งได้ค่าออกมา สามสิบเจ็ดจุดสี่แปดเก้าสาม จะไปตรงกับคำตอบข้อแรกก็คือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า เมตรครับ การได้มาซึ่งแทน สิบห้า นะครับ ก็น้องก็ดูการแทนค่ามันนะครับ เอ่อ รากที่สองของสามมันคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบหนึ่ง ก็เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง ใช่ไหมครับ มันตรงนี้มันจึงกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง นะครับ ทั้งหมดกำลังสอง เนี่ยมันจะกลับเศษเป็นส่วนน้องดูดีๆนะครับ แล้วก็น้องก็จะได้คำตอบตามที่ต้องการครับ